เฮ้ยมันเอาหุ่นมา มันเอาหุ่นมา อยู่ไหนวะ นั่นไงท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปไต่แรงโซโล่อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับนะทุกคนก็บอกเลยนะครับว่าผมยังอยู่แรงโกอยู่เลยนั่นเองนะครับก็น่าจะขึ้นแพลตินัมอีกได้ไม่นานนั่นเองนะครับนะทุกคน ก็ อีกประมาณ100แต้มนะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าวันนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านั่นเองนะครับนะทุกคนที่จริงก็ขึ้นได้ไม่ยากนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับมาทุกคนอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับวันนี้มาโผล่แดนชำระบาปนั่นเองนะครับอันนี้ก็โดดแรกๆอีกเช่นเคยนะครับก็ มันโดดแถวๆนี้นะ ผมว่าต้องมีคนตามมาบ้างแหละโอเคมีนะครับ มี3ตัวด้วยนะ มีตั้ง3โอ้ยเยอะนะ 3-4 ตัวนู่น ผมไม่รู้ว่าผมจะโดดตรงไหนดีนะแต่ก็ โดดตรงโกดังนี้แล้วกันนะครับอุ้ยเต็มอ่ะ เต็มเลย อย่างแรกเราต้องหาปืนก่อนด้วยทุกคน มันไปไหนหมดวะ เฮ้ยผมอยากได้ก่อว่ะตอนนี้ เฮ้ย XM8 อาเย็ดเค อาเย็ดเคเลยแบบเนี้ย ได้ปืนโปรดมาว่ะแรกๆเลยนะหุ้ย อุ้ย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  มีใครยิงกันอะเฮ้ยอะไรมันสีม่วงๆวะผมไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ผมกำลังหลอนๆอยู่ไม่ค่อยได้เล่นนะ เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อยเก็บไป2ผมว่าเดี๋ยวเกิดใหม่ เดี๋ยวเกิดใหม่ <coughs> เอ้ยเสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะ เดี๋ยวเกิดใหม่ มองบนฟ้าแป๊บอ๋ออยู่ข้างบน อุ้ย ปืนอะไรน่ะปืนอะไรน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมกลัวโดนหลอยหลังนะที่ผมแบบ อุ้ย อุ้ยมันเอาหุ่นมา มันเอาหุ่นมา มันเอาหุ่นมา เก็บไป3อุ้ยอุ้ย ตรงนั้นไม่ใช่เว้ยตรงนั้นไม่ใช่ ตอนนี้ผมอยากไป หาเกาะมากๆเลยว่ะทุกคนแม่งไม่ได้ละ เอาเกาะแป๊บแป๊บแป๊บเกาะเกาะ เย็ดเคไม่มีเกาะเลยว่ะ โคตรสุดอะ อุ้ยอุ้ย มีตัวนะ เฮ้ยมันกำลังวิ่งมา เรียบร้อย
Quadra kill.
มีเกาะเปล่า เฮ้นั่นแหละกูขอเกาะเพื่อน โอเคเกาะสอง เสียงอะไรแหบๆหน่อยนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เสียงแหบมากเลยเฮ้ยโทก้อนวะ เก็บไว้ก่อน ไม่มีปืนระยะใกล้ๆเลยนะเมื่อกี้ มีใครยิงกันวะ เดี๋ยวดูก่อนมีตัวนะ จ๊ะเอ๋อยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนของมันวะ อยู่บนหลังคาเหรอ อุ้ย อยู่ไหนวะ นั่นไงอยู่บนหลังคาโทพาว โทพาว คิดว่าแน่หรือยังไงวะน่ะ แต่มันขึ้นไปยังไงวะงงมากเลย มันขึ้นไปยังไงวะ ตรงนี้เก็บไป5 คิวอ่ะเด็ก โอเคเลยนะครับเดี๋ยวต้นเกมก็จะดีแบบนี้แหละ โอเค วงเริ่มบีบแล้วนะ XM8 เยอะจังวะตรงนี้ ดรอปเยอะเกิน2กระบอกคุณ ที่จริงหาเล่นไม่ค่อยได้นะ โอเคเพิ่งจะได้หมวกเลยวะโอ้โหหมวกไม่มีเลยโคตรจนเลย จนหมวกนะทุกคนไม่ใช่อะไร ไปต่อทุกคนเนี่ยไอสีม่วงนี่มันคืออะไรวะ ผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะทุกคน อ๋อไม่ได้เป็นเหรียญปะเหรียญพิเศษเหรอ อ๋อเหรียญมันกลายเป็นสีม่วงไหมทุกคนโอเค ตามนั้นนะครับวัยรุ่น Free Fire เผื่อใครเพิ่งเข้ามาเล่น เผื่อใครจะไม่รู้ เฮ้ยยังไง แล้วมันเห็นเราแน่ๆเลยมันหลบอยู่หลังต้นไม้ว่ะ มาเปล่า อุ้ย วงบีบมันอยู่นะ วงบีบมันอยู่ ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรมันหลุดหรือเปล่าวะ ผมเสี่ยงนะผมเสี่ยงวิ่งไปหามันเลยนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยเชี่ยเกือบแตก เฮ้ยวงไม่แรงจังวะ เฮ้ย เมื่อกี้มันรอดักผมอยู่นี่หว่า โอ้พระเจ้าผมก็เกือบแตกเหมือนกันนะ ไอ้วงไม่แรงจังวะ เดี๋ยวรอดูท้ายๆวงนะครับ ว่าผมจะได้สักที่เท่าไหร่ อันนี้มันเหมือน AirDrop เอ้ยมันเหมือนไอวอลมากเลยวะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ผมนึกว่าใครตั้งไอวอลนะ นั่นไง เรียบร้อย
Rampage.
อ๋อมันกำลังยิงกันอยู่อ่ะทุกคน ยิงกับใครอยู่นะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะว่ายิงใครอยู่ เอา เรียบร้อย
Killing spree.
กำลังยิงกันอยู่เว้ยผมมาแจมนะ โอเคได้กินฟรีเลยนะครับ ได้กินคิวฟรีไปเลย โอเคของดีเลยว่ะ ขอกระสุนคืนหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละวงบีบ ไปดีกว่า โอ้มันจัดเลยอ่ะตาเนี้ย8 คิวอ่ะ ไปดีกว่าครับทุกคนไปดีกว่า เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับ อันนี้ผมอยู่บนเขาเลยว่ะ ผมดูก่อนนะครับว่ามีใครแบบ ตามตูดเรามาหรือเปล่า อันนี้ผมจะเล่นแบบนอกวงนิดนึงนะครับ โอ้โหดูภูเขาลูกนี้ดิแม่งโคตรชันเลยว่ะ ตกลงไปนี่คือว่าเจ็บเลยนะ เราค่อยๆลงไปดีกว่า วงมันอยู่ข้างล่างด้วยดิทุกคนเราต้องรีบลงไปด้วยเดี๋ยวมันบีบขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตายห่าพอดีมียาไม่เอายามี5กล่องนะครับ จะมีใครบ้างวะแถวเนี้ย ในบ้านสีชมพูนี่มีใครเปล่า ลงแรงก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเลือดมันไหล เก็บปืนชาร์จไว้ก่อน โอเคเราอยู่ในวงเรียบร้อย ก็ตามนั้นนะครับทุกคน โอเค ไม่มีอะไรผิดสังเกตนะทุกคน เดี๋ยวรอดูท้ายวงนะครับอุ้ยตอนนี้เหลือ7คนนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ ที่หนึ่งอยู่ในกำมือเราแล้ว ที่หนึ่งอยู่ในกำมือเราแล้วทุกคน โอ้ย เริ่มสั่นว่ะทุกคน วงเริ่มมาแล้ว เริ่มสนุกแล้วแบบเนี้ย ขอกระสุนเพิ่มแล้วกัน อุ้ยมันไม่มีตัวเลยวะทุกคน ผมหาคนไม่เจอเลยนะ แต่เราอย่าประมาทนะทุกคน ผมไม่เห็นตัว ผมไม่ค่อยอยากจะออกไปบวกเท่าไหร่นะ โอเค ผมมีวิธีละ ผมจะ ตั้งกับระเบิดไว้ข้างหน้านะ แล้วเราไม่ใช่ไปเหยียบเองนะ อุ๊ย อะไรนะ มีคนยิงกันว่ะ ไปแจมหน่อยเร็ว ไปแจมหน่อยแจมหน่อย ไม่เห็นมีเลยวะ
Killing spree!
แตก กินไป1คิวนะทุกคนแป๊บนึงใจเย็น ไม่มีโดนวะ มันใช้อะไรได้ว่าโดน อ๋อตำรวจด้วยตำรวจ เฮ้ยมันก็ตึงอยู่นะเนี่ยวันเนี้ยโอ้โห อยู่หลังเรานี่เอง ผมอยู่ในนี่แหละผมมีกับระเบิดอยู่ ใจเย็นใจเย็น ที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆมือเราเลยนะ เอาแล้วเว้ย มันแล้วเว้ยตานี้มันของแท้แล้วว่ะ โอ้ยวงอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ วงอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เราต้องรอเว้ยใจเย็น เราต้องใจเย็นๆนะ วงมันอยู่ตรงเราด้วยดิ เดี๋ยวต้องมีคนมา ใจเย็นนะทุกคน เดี๋ยวตั้ง2ตัวนู่น อุ๊ยโอ้โห ไอ้ห่าเอ้ยมองเห็นเราเฉยเลยว่ะทุกคน เราก็ได้ที่3ไปนั่นเองนะครับบวกมา50กว่าแต้มเลยนะทุกคน คือ54เลยว่ะเราจะขึ้นแพลตินัมแล้วนั่นเองนะครับนะทุกคนเดี๋ยวมารอดูตาต่อไปนั่นเองนะครับนะทุกคนวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ